สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวเห็นพระพายเรือบิณฑบาตมาทางน้ำต้องทำบุญกันหน่อยแล้วค่ะ หลวงพี่พายเรือมาแล้วนิมนต์หน่อยหลวงพี่แต่จังหวะนี้ค่ะน้ำลงเยอะเกินพายเรือเข้ามาไม่ถึงก็เลยต้องเดินลุยลงไปหาหลวงพี่แต่งานนี้หลวงพี่ก็ใจดีด้วยค่ะเดินลงจากเรือมาเจอกันครึ่งทางมาให้โยมใส่บาตรแบบนี้
ทาง พระอารามอาตมาก็ขอ
มากันที่ศาลเจ้าแปะกงอำเภอเบตงค่ะมีพิธีเปิดงานเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สีสันของงานอยู่ที่การแสดงสิงโตพ่นไฟจะเปิดงานทั้งทีต้องอลังการหน่อยค่ะพลุไฟต้องมีแต่งานนี้ดูแลอุปสรรคนำมาก่อนเลยนะคะพลุกระดาษบิดเท่าไหร่ก็ไม่ระเบิดค่ะส่วนมังกรพ่นไฟจุดครั้งแรกไฟก็ไม่ติดเอานี่คุณสิงโตก็เลยต้องส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือขอจุดไฟอีกรอบแบบนี้ค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
พี่สิงโตบอกจังหวะนี้มือไม่ว่างจริงๆค่ะและสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการลุ้นแต่จะลุ้นอะไรไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ไปกันที่บ้านเนินสำราญตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกนะคะเจ้าหน้าที่กรมประมงรับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบจระเข้อยู่ในบ่อน้ำจึงรีบปิดล้อมสระน้ำพบจระเข้หนึ่งตัวค่ะดูค่ะโอ้โหว่ายน้ำโชว์ตัวให้เห็นอยู่กลางสระก็เลยใช้ยิงยาสลบเพื่อจับน้องจระเข้ท่ามกลางชาวบ้านเนี่ยมาช่วยลุ้นใช้เวลาไม่นานก็จับได้นะคะพี่ๆแบกกันมาแล้วคราวนี้ชาวบ้านขอเข้าไปใกล้ชิดน้องบ้างก็ขอจับสัมผัสนิดหน่อยนะคะบางคนนี้ตามหาอุปกรณ์สำคัญตลับเมตรมาแล้วค่ะวัดปุ๊บรู้ความยาวปั๊บเกิดการซื้อขายก่อเกิดรายได้กันทันทีเลยค่ะ
สองห้าสาม
มีไหมเหรอ ห้าสามห้าสาม
สองเมตร อีเคค่ะ
โอ้โหคุณแม่ค้าก็รู้งานนะคะ One Stop Service สุดๆไปเลยค่ะแล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะว่าแต่เลขอะไรนะคะเนี่ยตะกี้มันไม่ชัด
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ